โอ้ยแล้วเป็นจังไดน้องน่ะฮะสงสารแม่อยู่บ่
โดย
โอ้อยากให้แม่เศร้าไวๆอยู่บ่
ถุงอยู่จ้ะ แม่น
โดย
ปาโตเนาะพ่อพี่น้อง
อยากให้แม่เศร้าอยากให้แม่น่ะอยู่สิบ่อยากให้แม่เป็นคอใหญ่คอเอิมคอเนียง
เอา แม่น โอ้สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนการยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยกาตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาอยู่ที่บ้านอ่าหน้าเพกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะพอดีว่าอ่ามาหาครอบครัวอ่าเฮือนหลังนี้เนาะพ่อพี่น้องกะพอดีว่ามีคนแนะนำมาแน่แต่กะอ่าบ่าวแสนเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้อ่าข้อมูลมาจากชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่ามีครอบครัวนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องแบบอ่าทุกอย่างขาดเขินแน่พี่น้องเอ้ยอาศัยกันมีแต่ผู้หญิงเบิดบ่หรือจังใดพี่น้อง กะเดี๋ยวบ่จิตน่ะสิเข้าไปเนาะอ่าทักทายสบายดีเนาะทำความรู้จักกับครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะอ่าอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังใดเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้ โดยก็คืออนาบ่จิตสิเข้าไปหาเพิ่นก็เนาะอ้าวน้องนาสบายดีสบายดีน้องนาสบายดี
สบายด
โดยสบายดีเนาะโดยอ้าวบ่ตาเฮ็ดหยังอันนั้น
ี
เฮ็ดหยังอันนั้น
ผักกะเพราเนาะ
เอาใบกะเพราบ่
แม่นแม่นเอาใบกะเพรามาปลูกว่าพี่น้องเอ้ย้
โอ บ่ตาเฮ็ดเป็นบ่
เป็น
บ่จิตเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็อ่าเคยเฮ็ดอนาผัดกะเพราอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็จักเฮ็ด
เนาะ แบบจังไดแบบบ่แซ่บบ่
อ่าเฮ็ดให้น้องกินโดดน้องบอกว่าจะเฮ็ดจักเทื่อเพิ่นว่า
บ่ผ่าน
<laughs> มันคิวพ่อ้พี่น้องเอ้ย
โอ บ่ผ่าน
คิวคิวแท้คิวว่าเนาะ
โอ้กี่แท้กี่ว่าจังไดแบบบ่จิตพัดใส่กับหยังคือว่าคิวแท้
แม่น โอ้ก็คือว่าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ใส่แบบอ่าซีนใส่หั่นใส่นี่แหละ
โอ
แต่ก็สงสัยเฮ็ดบ่ถูกสูตรหรือบ่เนาะ
้ เนาะอยากลองอยู่บ่สีมือบ่ต้านี่
แม่นๆอยากลองอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ต้านี่ห้อยเฮ็ด
เด้อๆๆอ้าวเอ้ยสบายดีเด้อสบายดีสบายดี
โอ้โดยโดยสบายดีเนาะ เอาเว้ากับเอื้อนเอื้อยกับเพิ่น
อ่า อ่าโอเคเนาะครับไปนั่งทางไหนเอ่ยนี่ฮะ
ไปทางข้างไหน
อ่า
ทางไหนก็มีอยู่
ทางไหนก็มียุงบ่อ่าน้องพ่อพี่น้องไปเข้าไปทางไหนผู้บ้านน้องหล่ะไปอ่าเดี๋ยวอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าไปโอ้ลมกันเนี่ยว่าเป็นจังไดมาจังไดเอ่ย อ๋อลูกเบิดเพิ่นลูกเพิ่นเบิดบ่นี่เนาะ บ่ บ่โอ้
สองมาอยู่น้ำแม่
โดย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 อ่าพี่น้องเอ้ยกะเบาจิตมาเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นอ่าเฮือนซานนั่นเป็นของเพิ่นเนาะอ่านั่งอยู่หั่นเด้อเด้อ โอ้ก็คือสิแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ยุ่งหลายๆพี่น้องเอ้ยบ่จิตนะนั่งอยู่แถวเดินนี่ก็ได้เนาะ
เดินเพื่อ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 นก็หกหกกว่า
อืม หกเนาะนี่ก็โอ
มาหลาย
้โดยโดยโดยอ่ะก็แลดแย่หูแย่ตาแน่เนาะเอ้ย
แม่น
โอ้โดยโดยเอ้ยขออนุญาตถามชื่อว่าจังไดนี่
ชื่อว่าจะ
เอ้ยจ๊ะ
แม่นแล้ว
โอ้อายุจักปีแล้วเอ้ย
สามสิบ
สามสิบบ่อื
แม่นแล้ว
มโดยโดยก็เป็นจังไดอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำกันจักคนฮะ
ไล่ว่าลูกก็สองคนหากบ่คอยอยู่น้ำอยู่น้ำแต่ผู้เดียวนี่แหละ
บ่ อ๋อเอ้ยมีลูกจักคน
มีสอง
มีลูกสองคน แต่ว่าผู้นี้น่ะเป็นน่ะลูกของเอ้ยบ่
แม่นหญิงกับชาย แม่นแล้ว
โอ้ชื่อว่าจังไดน้องหล่านี่ฮะ
ผู้ที่สองชื่อหวาน
หวาน
ชื่อหวาน
นางหวาน
โดย
แม่
โอ้อายุจักปีแล้วนี่
เจ็ดปี
เจ็ดปีบ่
แม่น
โอ
โดย
แล้ว
้โดยโดยโดยและผู้นี้ได้สาวน้องหนาชื่อว่าจังไดนี่
นางเกม
เกม
เกม
แม่นแล้ว
โอ้ก็จะเป็นอาณาหมู่ของอาณาน้องบ่โอ
แม่นแล้ว แม่น้คอยบัดเฮ็ดหมู่กับแม่เพิ่น
โอ้โดยโดยและอ่าลูกผู้หนึงน่ะเป็นอาณาผู้ชายหรือผู้หญิง
จ้ะ ผู้ชาย
ผู้ชายอายุจักปีได้ผู้น่ะ
สิบสามสิบสี่ประมาณนี้แหละ
สิบสามสิบสี่บ่เพิ่นบ่อยู่บ่
เพิ่นอยู่นำแม่
ไปอยู่นำแม่เฒ่า
โอ้โดยโดยโดยก็คือสิแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะแดดแย่หูแย่ตาแน่พี่น้องเอ้ยบ่จิตก็บ่จักความเฮ็ดแต่ก็แดดก็บ่ได้แห้งดอกเนาะพ่อพี่น้องมันเป็นแบบอ่าแดดอ่อนแล้วเนาะอ่าหกโมงแล้วพี่น้อง
อยู่นำแม่เฒ่า แม่นแล้ว
อ่าตอนแลงมาได้ก็ได้
แม่น
ปาโดยโดยอ่ะขออนุญาตถามซะเอ้ยอ่าเป็นจังได๋ซะอาณาอ่าคือได้มาอยู่สองคนแบบนี้นะอ่าพ่อของน้องๆเพิ่นไปทางใดอ่ะ
เลิกลาเดี๋ยว
บ่
กับ พ่อของน้อง
โอ้
นำบ่เข้าใจกันนี่แหละผิดเดี๋ยวเลี้ยวกั้นชูมือชูเว้น
โอ โอ
แล้วก็เลยแยกทางกัน
้ โอ
ไปเพิ่นก็ไป้มีครอบครัวใหม่
โดยโดยโดยอ่ะยุงเนาะยุงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเพิ่นตีลูกเด้อเพิ่นตียุงพี่น้องเอ้ย
ตียุงมันก็ตุ่มยุง
แม่นแม่นแม่นยุงโอ้คือยุงหลายแท้เอ้ยกลางค่ำกลางคืนเป็นแนวใดนี่
ยุง
สิอยู่ไหวบ่ มีมุ้งอยู่หรอวะ
มีอยู่
โอ
ก็แบ้บรีบเข้ามุ้งกันแหละ
โอ
คันนั่งอยู่กับ้ ผึกๆใช่แล้ว
โดยโดยเนาะพ่อพี่น้อง
มันหกเนาะเฮือนอยู่แคมป่าแคมดอน
โอ้ กะแบบอ่าอยู่กับลูกสองคนแบบนี้อยู่จักปีได้นี่
เออคันว่าบ่ลุงไปอยู่น้ำป้าลุงก็ตลอดนั่นแหละ
โอ
ไอ้น้ำบ่มีแรงมีงายก็
้
บ่มีครอบครัวแล้วก็เลยไปตาม
แบบอ่าอ่ากินข้าวนี่คือแบบอ่าอยู่เฮือนใดก็กินเฮือนนั่นบ่
แม่น
โอ้คือตอนนี้บ่มีอันน่ะข้าวสารกินบ่เดี๋ยวนี้
บ่มี
โอ้คือไปกินนำมันเฮือนคนรู้จักแบบนี้บ่น้ำหมู่น้ำคูน้ำปลาลุงบ่
น้ำ ป้าลุงอันนี้ แม่น ลุงเพิ่นพาดพิงอยู่น้ำเพิ่นก็จักทีนะซำไดแล้วเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นเนาะลูกเต้าเพิ่นก็ยาบๆผักลง
เออโดยโดยโดย โอ้
น้ำเอ้ยน้องเดียว
โอ้ โดยโดยก็คืออันน่ะทางอันน่ะพ่อของน้องนี่คืออันนั้นเพิ่นอ่าไปนี่คือได้ได้จักปีแล้วนี่
สามสี่
แบบ
แขน
ประมาณ
โอ้ประมาณสามสี่ปีบ่
ตัว
แม่น
โอ้โดยโดยโดย
มึงกูเก็บแขนตัว
โอ้
แม่น
โดยโดยอ้าวน้องหนาเป็นจังไดนี่ฮะ อ่าเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เอาอยู่
โดยเขา
อยู่ห้องปใดแล้วนี่
หกหนึ่ง
คนหนึ่ง
ห้องปหนึ่ง
เขาแต่แม่ยังไปมีทางไปนะ
โดย
โอ
แม่พาไปรับจ้างก็ไปรับจ้างก็คือว่าไม่ได้เข้า
้ เดี๋ยวนี้เฮ็ดเวียกหยังในซอยแม่เดี๋ยวนี้
ก็คันน่ะก็ตักน้ำซะ
ตักน้ำบ่
น้ำ
คันน่ะ
อื
โดย
ก็ชวนมากก็เล่นลิ้นนั่นแหละ
ม โดยโดยเป็นจังได๋คือใส่ส่งเสื้อแขนสั้นแบบนี้แท้นี่บ่มีส่งเสื้อบ่มีอยู่บ่ส่งเสื้อน่ะ
มีอยู่
มีอยู่บ่
ก็บ่ค่อย
โดย
อืม
สินุ่งกันแหละมีกะ
อืมเป็นจังได๋ข้าวสารน่ะมีอยู่บ่ข้าวสารน่ะฮะ
บ่มีจ้ะ
บ่มี
ข้าวสารบ่มีไปกินอยู่ไสบัดนี้
โดย
น้ำป้าลุงอยู่บ้าน
กิน กินอยู่น้ำปลาลุง
อื
แหมจังหลงอย่างป้าเพิ่นนะ
มเป็นจังได๋ครอบครัวนี่ลำบากบ่
ลำบากจ้ะ
ลำบาก
ลำบากบ่อ๋อ
โดย
แม่
โดยโดยโดยก็คือสิแนวนี้เนี่ยเนาะพ่อพี่น้องกะเล็ดก็ยี่หูยี่ตากะว่าแล้วก็ภาพก็บ่อยากคักปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ย้อนว่าค่ำแล้วเนาะ
แดด อืม วันแห้งทั้งอันนี้ชอบนี่
ได้
โอ้
อ๋อ
เหลียวใช่กะ
โดยโดยโดย ก็คืออ่าจังซี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็อ่าอยู่นำกันสองคนแม่ลูกเนาะ
แม่น
อ๋อ ก็มานำมานาอ่าบ่าวต้าบ่าวแสนเพิ่นนั่นแหละมื้อนี้ก็ได้ก็ได้ยินอ่าว่าแบบครอบครัวเนาะอ่า
เป็นครอบครัวทุกข์ยากลำบากก็เลยอยากให้พวกบ่าวแสนเบิ่ง
ลำบากติ อ๋อเป็นจังได๋อาจากที่ว่าความคิดของเจ้าของหรือว่าอ่าสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวเดี๋ยวนี้นะแบบ อ่าหนักๆที่สุดคือในครอบครัวเดี๋ยวนี้มีหยังในแบบ อ่า
เบิ่งส่วนมากนักๆกะ ข้าวน้ำจำปาหรือเฮือน้ชานผู้แลกันเว้าจะไปเป็น
โอ โอ้แต่ว่าเอาหลักๆหลักๆเลยคือจะเป็นเรื่องแนวอยู่แนวกินข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
กะอยาก แม่น
เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ชานเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็ได้
แม่น
แม่นก็มีแต่ว่าอ่าออกไปข้างนอกเนาะ
แม่น
อ่าเพื่ออ่ามีข้าวน้ำซ้ำปลาให้ลูกให้เต้ากินเนาะ
อยู่ไปอยู่นอนน้ำป่าน้ำลุงตักน้ำตักในเฮ็ดแรงเฮ็ดงานนะเพื่อนยามเฮ็ดนั่นแหละ
อืม อืม อืมยามเวียกยามงานก็เฮ็ดช่วยเพิ่นเนาะ
ช่วยอยู่
แม่นพอได้มีอันน่ะ
พอได้ให้เพิ่นวิแบ่งเล็กน้อย
โอ
หัก้เพิ่นก็บ่นั่นแหละเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นเนาะคันสิให้เกินไปกับลูกเต้าเพิ่น
โอ้ โอ
ก็มีผู้
้
สิเว้าสิว่าให้เพิ่นเพิ่นก็สิให้มากเกินคำว่าน่ะก็บ่เป็นข้อยบัดเป็นหลาน
แต่เฮาบัดเฮ็ด โอ้เฮาบัดอ่าอ๋อ
บุตรหลานเพิ่น ลูกหลาวเพิ่นก็หลายคน
แต่เฮาบัดเลิกบ่ได้ปานนี้เนาะคันบ่ไปบัดบ่มีข้าว
แม่น คันบ่ไปเพิ่นบ่มีกิน
โอ
ก็พอ้ได้พาดพิงไปพอได้อันนั้นกับลูกไปวันๆ
โดยโดยโดยอ่าแล้วตัวนี้เฮ็ดหยังอยู่อะปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี่บ่
โดยโดยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบหยังแหน่
คันว่าน่ะก็นาจักหน่อยคันเพิ่นพาดำพาเฮ็ด
โอ
อันนั้น้ก็อยู่ละลายนะคันบ่น่ะก็ไปรับจ้างหาดำไร่ดำนาคือคุมื้อน่ะหากยังบ่ได้ไปพอเทื่อได้ปีนี้
โอ้ ยังบ่
ยัง
โอ้
อยู่
โดยยุงเนาะพ่อพี่น้องโอ้ยเนาะนี่ก็ได้ ครับพอดีว่าเพื่อนของเพิ่นเนาะใกล้
คุบ
อ่าป่าใกล้ดอนแน่พ่อพี่น้อง ก็สิได้เห็นได้ก็มา อ่าจากที่ว่าเบิ่งนี่ก็
ยุงก็คึบๆอยู่
เป็นตาสงสารอยู่พี่น้อง
ไปบ่มีครอบมีครัวเลิกลากับพ่อเพิ่นแล้วก็
โอ้
ไป
คุณเนาะพี่น้องสภาพเนาะ
คบมาหากันกะ
<coughs>
คิดเดี๋ยวเร็วกันคู่มื้อชูเว้น
บ่โอ
อยู่จนบ่มีเป็นชุก
้
ทั้ง
ก็จำโอ้จำเป็นต้องได้เลิกลากันไปเนาะ
แม่นก็เลยว่าเออแยกทางกันไปดีกว่า
โอ
ก็บ่ดีแหละหากก็ดีสำหรับตอนใจอยากให้
้ โอ
ให้ดีหากก็บ่ดีดอกผู้หญิงสิเก่งอหลีเก่งแบบบ่มีผู้ชายก็เป็นไปบ่ได้แม่นล่ะวะ
้ โอ้คือเป็นผู้ใดเป็นคนนั่นน่ะอ่าบอกเลิกก่อน
กะสิทั้งกะทั้งสองนั่นแหละกะชวน้มากกะชวน
โอ บ่ได้ก็โอ
ชวน้มากก็จะเป็นคอยผู้และมากกว่า
เพราะว่าอยู่ไปแล้วก็บ่มีความสุขเนาะ
แม่นพิษเดี่ยวเลี้ยวกันอยู่พิษต้องต้องเทียงหมู่ผู้ใกล้ทัดจนเบื่อจนรำคาญเฮือนไก่เฮือนเคียง
อืม โอ้
คุ้มเบิงนี่นำมัน
ตลอดเนาะได้ยินเสียงโอ้
ตลอดมีแต่แพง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 เสียงด่าเสียงว่าวกัน
โอ
ก็เลยบอกทางกันว่า
้
กิน
แยกทางกันไปซะ
กินน้ำของแก้ว
คันคอยสิคิดฮอดเจ้ากับคอยสิอดเอา
โอ
บอ้กว่ากับผัวค่ะ
ฮะ ดีเจน
โดยโดยโดยแล้วผู้นี้ได้สาวน้องดาเห็นอยู่บ่น่ะพ่อนะ
เห็นอยู่
โอ้คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
เดี๋ยวเนี่ยบ่เห็นเดี๋ยวนี้จ้ะ
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่หากจังได๋ได้เนาะพ่อกับแม่ก็อ่า
โดย
เข้าใจกัน
บ่เข้าใจกันแล้วเนาะ
คิดฮอดแล้ว
อืม
จน บ่อยากให้ฮอดแม่เลิก
อื
กับพ่อค่ะ
ม โดยโดยโดย
หากเห็นได้ผิดเดียวเลยกันชั่วมือชั่วเวน
โอ้แล้วกินข้าวกับหยังซะน้องดามานี่ฮะ
อันนี้บ่
กินข้าวกับอันน่ะ
ฮะ
มัน เพิ่นอันนั้นต้องไกลจ้ะ
กับหยัง
ต้มไก่
กินข้าวกับต้มไก่
ให้ เพิ่นเฮ็ดให้อันนั้นเด้
โดย
โอ
เฮ็ดให้พวก
้
คอยนี่แหละเฮ็ด
อืม
อันนี้ของในเฮือนปากนายค่ะ
โดยโดยโดย
ผู้ผู้เขากินเหล้าอยู่หั่นดิ
โอ้
เอิ้นเพิ่น
โดย
เอิ้นผัวของนายมื้อนี้ค่ะผัวขอ้งนายคืนเมื่อบ้านเพิ่นบ้านอาจารย์
โอ โดย เลยแต่ละมื้อแต่ละวันนี่บ่ได้อยู่เฮือนจักมื้อเนาะอ๋อ
ก็ขึ้นคอยขึ้นมากลางเว้น
อ๋อ
ขึ้นมา
นอนได้ซะ
นอนแล้วคอยลุกนอนพุทธ
โอ้บ่ได้นอนเฮือนนี่บ่
แต่ก็นอนแต่ก่อนนี่มาแต่คุดขุบไม้วิกอัน นี่แหละคอยเลยลุกนอนอยู่น้ำเพิ่น
โอ
คือ้ย่านเองก็เป็นผู้หญิงเนาะอยู่กับลูกสอง
โอ้
ผู้น้อยๆเท่านี้
อ๋อเว้าแล้วก็แม่นความอยู่ได้เนาะ
แม่
ว่าเฮาสิมานอนอยู่นี่ก็แบบย้านอยู่ได้เนาะพ่อพี่น้อง
วันนี้เพื่อนชั้นหมู่ใกล้ทัดนี่ก็เขาเจ้าก็ออกนอนนา
โอ้เอ้าดีแล้วซะเนาะ
วันนี้พื้นพื้นไผ่ข่อยก็บ่มี
เอ้าบ่ได้มีพื้นไผบ่
คันมีพื้นมีไผ่ก็คิดว่าสิมานอนอยู่เฮือนเองไม่ได้ดีกว่า
โอ้เฮือนเจ้าของเนาะ
ก็ เฮือนเจ้าของ น้อยเก่าก็เฮือนเอง
โอ้
ไอ้น้ำพื้นไผ่น้ำหมู่ใกล้ทัดก็ออกให้ออกนาหมดล่ะ คันสิมามืดมันก็แห้งมืดจุ่มๆอยู่
เอาซะเนาะ แฮ่งบ่มีหมู่คู่บัดนี้เนาะ
โอ้ ย่านแล้วหมู่หญิง
แม่นเอาจั่งใดก็อ่า
คนมันบ้านเฮาอยู่หากแต่บ่ฮู้ว่าผู้คิดดีคิดร้ายเด้
แม่นเอาจั่งใดก็สู้ๆเนาะก็เป็นจั่งใดสิเอ่ยก็อ่าเว้ามาก็สังเกตก็เห็นอ่าหลายสิ่งหลายแนวเป็นจั่งใดเรื่องคอเด้อสิเอ่ยเป็นจั่งใดนั่นน่ะ
เรื่องคอบ่
คอของเอื้อยนี่เป็นจั่งใดคือแบบอ่าตัวๆขออนุญาตเด้อ อ่าเป็นจั่งใดแบบคือคอโตคอเหนียงบ่หรือจั่งใด
แม่นคอเนียงตามพื้นหมอพื้นเมืองเขาเจ้าว่า
อืมคอเหนียงแล้วเป็นได้เป็นโดนแล้ว
ตาม อืมแต่ถือพาอีนี่
โอ้
แต่เริ่มว่าถือพาแล้วกัน ประมาณซัมโปมือแล้วก็ซัมโปตีนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนประมาณ
เจ็บบ่หรือจังได
บ่ได้เจ็บ
กินกินหยังไงกินคาร่ำบ่หรือจังได
คันตามกินหากไม้ก็คลำอันนี้ข่อยบ่ได้กินหากินหากไม้กับเจ้าก็บ่ได้คลำ
โอ้
กินแต่ก่อนหากินแบบมักตอกมักเตยหากไม้อิหยังนั่นแหละแต่ก็กินบ่โยบบ่เช้าจักเทื่อข่อยก็เลยอยากเซา
โดยโดย ความคิดเดี๋ยวนี้คือแบบใหญ่ขึ้นแต่ละมื้อบ่เดี๋ยวนี้
แม่นใหญ่ขึ้นแต่ละปีแต่ละมื้อ
โอ้
อย่าว่าแต่ละปีเด้อจะไปปีหนึ่งก็ซ้ำหนึ่งปีหนึ่งก็ซ้ำหนึ่ง้
โอ โดยเนาะพ่อพี่น้องก็อยู่ที่บ้านของบ่จิตเนาะจะเอิ้นอ่าโคโตโคเหนียงเนาะ
แม่นแล้ว
แม่นก็อ่าอยู่ที่อ่าฝั่งนั้นหรือว่าพ่อแม่พี่น้องฮู้เนาะหรือว่าเอิ้นอ่าสิคือกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยก็เป็นจังได๋ค่าไปรักษารักษาหรือว่าค่าไปกวดนี่อ่าบ่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าอ่าเป็นจัง
ถามเพิ่นก็ว่า เป็นคอม้ามเพิ่นบ่ได้เว้าตามภาษาพื้นเมืองนะหมอภาษาพื้นเมืองเขาว่าเออคอเหนียง
คอม้ามบ่ อืม ฮู้อยู่บ่ค่ารักษาเพิ่นน่ะประมาณเท่าใด
เพิ่นฮอดบ่ฮู้
<coughs> บ่
ไปกวดช่วงนั้นก็มีเงินหมื่นหนึ่ง แล้วก็แล่นนั่นแล่นนี่ก็เลย หมดเอาซื่อเงินหมื่นน่ะ
โอ
แล้วก็เลยเช่าเพิ่นก็แนะนำแต่วิทย์เพิ่นก็แนะนำว่าเออ
้
ไปโรงหมอนี่ดิเพิ่นก็เลยแนะนำไปสวรรค์ แล้วข้อยละบ่มีเงินไปบัดนี้
โอ
เงินห้มื่นหนึ่งก็หมดเอาซื่อๆค่ารถค่าล้างตู้พาเอื้อยน้องไปก็ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
โดยโดยอ่าตอนนี้ก็คือปล่อยปละละเลยได้เนาะบ่ได้รักษาเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
ปล่อยปละละเลยนะ บ่ได้หักษา
อ๋อคำว่ามีเงินมีคำนี่สิเฮ็ดแนวใดเอ่ย
คันมีเงินมีคำก็คิดว่าอยากไปผ่าตัด
ผ่าตัดบ่
ก็สิว่านี่มันสิใหญ่ต่อไปนี่มันสิเอิบหมดคอใหญ่ได้
โอ้ โดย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 
คออันนี้ค่ะ เต็มหมดแล้วทึมหมดแล้วนี่
หากหากบ่ได้เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นซื่อๆเนาะ
แม่น
โอ้โดยแล้วเป็นจังได๋น้องน่ะฮะสงสารแม่อยู่บ่
โดย
โอ้อยากให้แม่เซาไวๆอยู่บ่
ถึงอยู่จ้ะ แม่น
โดย
ปาโตเนาะพ่อพี่น้อง
อยากให้แม่เศร้าอยากให้แม่น่ะอยู่สิบ่อยากให้แม่เป็นคอใหญ่คอเอิมคอเนียง้
เอ้า แม่น โอ โดยโดยโดย
หากบ่มีเงินค้ำไปผินไปปัวเพิ่น
โดยโดยก็เป็นจังไดแน่ซะน้องน่ะฮะอยู่นำแม่สองคนแบบนี้ฮะแม่ก็อ่าซื้อแนวอยู่แนวกินให้อยู่บ่มีบ่แม่ซื้อของกินอยู่ของกินน่ะ
ซื้ออยู่สักคันได้เงิน
ซื้ออยู่
อืมได้อยาก
คันแม่ไปรับจ้างทำงานมาได้ก็ซื้ออยู่ก็ต้มขนมให้ได้ครบ
โอ้ โอ้ได้อยากกินหยังแน่ซะเนี่ยฮะน้องอยากกินหยังแน่
มีผู้ขายซีนไข่บ่
อันน่ะ
คันมาชบพ่อเห็น
อยากกิน อันน่ะ
ฮะ
อยากกินซีน
อยากกินซีนบ่ได้กินบ่หรือจังใดโดนๆเทื่อได้กินบ่
น่ะดนๆได้กินเทื่อจ้ะ
โดย
โอ้เป็นจัง
มาโดนๆได้กินเทื่อนึง
โอ
บ่ได้กินอยู่เลย
้ โดยโดยโดย
ก็เลยยาก
กินข้าวกินน้ำเดี๋ยวนี้อันน่ะอิ่มคูคาบอยู่บ่
อิ่มอยู่
โอ้อิ่มอยู่เนาะแต่ก็อิ่มอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นแล้ว
บ่คือเฮือนเจ้าของเนาะ
โดย
อิ่มอยู่เฮือนป้าเฮือนลุง
อื
บ่แม่นอิ่มอยู่เฮือนเอง
ม โดยโดย
อยู่ใกล้เฮือนเองเชื่อโชมอยู่แบบนี้
โอ้
จนสิล้มไปทั้งพุ่นเลยลำลำทั้งทางสิลงทั้งพุ่น
โอ้โดยพี่น้องเมืองแน่นี่ก็ได้อ่าบ่จิตก็บ่จักความว่าและพุ่นนี่ได้ซะน้องน่ะเออได้เฮียนอยู่บ่
เฮียนอยู่จ้ะ
เรียนอยู่
เฮียนอยู่ห้องบ่ไดนี่
ปห้าบ่ละป
ปสี่
ปสี่โอ้
สี่บ่
โดย
ตั้งใจทำตั้งใจเฮียนเด้อ
โดย
แม่นพี่น้องแนวนี้เดี๋ยวเนาะก็มาดิ่นน้ำกันอ่าก็คือ
เฮียนเนาะอันนี้หาตลอดนี่ค่ะอันนี้หาแม่พาไปรับจ้างแล้วก็คันมีแล้วก็เป็นไป
เอ่อ ไปรับจ้างอ่าเฮ็ดหยังแน่แม่พาครับอ่าไปรับจ้างน่ะ
ตัดอ้อยคันช่วงนั้นก็
ตัดอ้อย
ตัดอ้อยก็ไปอีกบ่นี่ก็
ไป
โดย
ป้า
แต่บ่พอสิได้หยัง
เมื่อยบ่
แม่อยู่
เมื่อยอยู่คือยิ้มตลอดแท้น้องหน่าฮะ เออโดยโดยโดย
เมื่อยตัดน้ำเมื่อยแล้วก็เซาได้เทื่อละลำ
ได้ทีละลำบ่
โดย
โอ
ได้เทื่อละลำเทื่อก็
้ ยเอาจังไดก็สู้ๆน้องหน่า
ตื่มเดียวกับแม่ก็มัดชงมัด
โดย
มัดหนึ่งสิบห้าลำ
โดยโดย โอ
อัน้ มัด
มัดหนึ่งสิบห้าดำบ่
สิบห้าลำบัดนี้
โดย
โอ้
มัดห้าร้อย
โดยโดยดำหน้าได้สาฮอดยามดำให้ดำหน้านี่ก็ดำหน้าซอยเมได้อยู่บ่
กระดำอยู่จ้ะ ได้อยู่ยังบ่ค่อยไว
ได้อยู่
โอ
พอใด
้
ยังบ่ค่อยเป็น
แต่ก็ ไปอยู่เนาะ
ไป
โดย
อืมย้อนว่าบ่มีผู้ใดอ่าว่าได้ก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะว่าได้ก็ อ่าแม่พาไปไสเนาะไปทางใดก็ไปนำกันเนาะ
เขาเฮียนก็ได้ออกแล้วมาแล้วก็ได้เข้าใหม่
โดย
โอ
ขอ้งข่อยบ่ป้าข่อยถือไปนำ
โอ
ไปตัด้อ้อยกะไปใส่ปุ๋ยแม่วิกวางหนึ่งนี่กะ ถือไปนำ
อ๋อใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยแม่วิกอยู่
รับจ้างเขาเจ้าบ่
แม่น
วันเท่าไหร่เอ่ย
คุ้มละสี่อันตะวิทน่ะก็สี่ร้อยบัดนี้ เขาเจ้าพาย้ายพื้นที่แล้วก็ เขาเจ้าว่ามันเป็นมันต่ำภู ขึ้นภูเด้สามร้อยห้าสิบ
โอ้ โดยโดย โดยโดยอ่าจะคือสิประมาณนี้เลย
แม่น
ก็สู้ๆต่อไปเนาะ
สู้แล้ว
แม่นก็ตอน
แต่ก็บ่พอได้หยังพอได้แต่ซื้ออยู่กับลูกกินนี่แหละ
โดย พอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
อยากได้แบบเพื่อนชานลั่นแป้นคือหมู่นี่แหละก็ยังไป
อืม อย่างได้ โอ
แต่บ่พ้อสิได้
ของใหญ่ๆนี่ก็บ่ได้เนาะมีแต่ได้พอแต่
อยากพื้นไผ่นี่แหละคือว่านี่แหละไผ่เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์บ่
ซื้อในอยู่ในกิน เอ๋อใช่
หรือว่าหม้อไผ่บ่อยากได้หม้อใหญ่แน่ก็บ่ได้
โอ
เป็นล้านชงล้านสามล้านหม้อใหญ่
้ โอ้เดี๋ยวนี้น่ะใส่แผ่นโซลาร์เซลล์บ่
ก็บ่ใช่มันตายเลย
มันตายแล้วบ่อ๋อ
มันเสียหม้อไผ่ก็เสีย
แต่ว่าอยู่ในเฮือนนี่ตะกี้น่ะใส่แผ่นโซลาร์เซลล์
แม่น
อ๋อแต่ว่ามันมันเพบ่ได้เนาะ
เฮ้บ่ได้เดี๋ยวนี้
แม่นพี่น้อง
แต่ของกับผัวพุ่นเนาะกับพ่อจุดนี่
อื มโดยโดยโดย
เงินหลายค่าหลายปีเลย
โดยโดย
หม้อไผ่นี่มันก็สินานใช่ไหมปีสองปี
เอาซะเนาะ ก็คือสิประมาณนี้เนาะเอ้ย
แม่น
อ่าแต่ว่าอ่าสรุปสั้นๆเลยก็คือแบบมันน่ะอยู่ในเฮือนนี่คือบ่เด้อก็อ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะอ่าที่ว่าเฮายังขัดสนเนาะ
ข้าวน้ำของเขา แม่น
ที่ว่าหาเลี้ยงแม่นหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปแต่ละมื้อนี่เนาะ
พื้นไผ่นี่แหละ แม่น
แม่นๆอ่ะจังใดก็คืออ่าบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะอ่าก่อนสิเมื่อเด้อพี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้อ่าเอาเงินเนาะพี่น้องเนาะเอาเงินพอให้อ่าน้องล่าไปซื้อแนวกินเนาะ ซื้อแนวกินอ่าอ่ามาให้อ่าปันกันกินกับแม่เนาะ
โดย โดย
โดยเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เป็นเงินนั่นน่ะ อ่าจำนวนห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยกะบ่แม่นเงินของบ่จิตดอกเนาะก็เป็นเงินของอ่าพี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อยู่ประเทศไต้หวันพุ่นแหละ
โดย
อ่าเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะ
โดย
อ่าก็คือเพิ่นก็ได้ฝากเงินให้บ่จิตเนาะพี่น้องอ่าช่วยเหลือเบื้องต้นสิแหละเนาะพอพี่น้องอ่าบ่จิตก็คืออ่าสิได้มอบให้กับเอื้อยเพิ่นเนาะก็โอเคเด้อเด้อเนาะอ่าบ่แล้วเงินอ่าเงินบาทพี่น้องบ่จิตก็อ่ายังบ่ฮู้พี่น้องว่าอ่าสิอยู่ในหลักอ่าประมาณจักบาทประมาณจักร้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าเดทเงินเดี๋ยวนี้บ่มันบ่คงที่พี่น้อง
แม่น
แม่นแม่นแม่นอ่ะพี่น้องเป็นเงินจำนวนห้าสิบพันเนาะเอาเอ้ยเอาไว้ใช้อวยพรให้เพิ่นนี่เด้อเนาะโอเคเนาะก็โอเคเด้อเด้อก็ก็เอาไว้ใช้อวยพรให้กับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่เนาะขอบคุญขอบคุณเพิ่นว่าได้ก็ได้
สิบ่ เออ
โดยโดย
ขอบคุณค่ะ
โดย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  น้อยก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
บ่เป็นเขาบ่เป็นว่า
แม่นเอามารอบหน้าเด้อเอ้ยเด้อมารอบหน้าก็เว้าหลายๆนี่เด้อเนาะ
ว่าบ่ จักสิให้เว้าหยังเนาะ
โดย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 อ่าจังใดก็
บ่เป็นเว้าบ่ได้
แม่นแม่นจังใดก็สู้ต่อไปเด้อเด้อเนาะ แม่นแม่นแม่นอ่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะ โอเคเด้ออ่ะสบายดีเด้อสบายดีโอเคอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อนั่นล่ะเพื่อนซานด้านแป้นของเพิ่นก็อ่าบ่จิตก็อ่าขออนุญาตขึ้นไปทางเฮือนแน่พี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะเพื่อนซานด้านแป้นของเพิ่นก็ อ่าบ่จิตก็สิบ่เข้าอ่าสิบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยก็สิอยู่ประมาณเท่านี้แหละอ่า อ่าสิ่งที่ว่า อ่าขาดเขินในเฮือนในซานของเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นซะแหละเนาะแต่ก็อาณา บริเวณเฮือนซานด้านแป้นของเพิ่นพี่น้องอ่าก็มีนาอ่าไม้เนาะไม้เฮ็ดพื้นอ่าพื้นดังนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า ที่ก็อ่าถือว่ากว้างพอสมควรอยู่พี่น้องมีหัวสิงไข่เนาะเพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ย อ่ามีนา อ่าต้นอ้อยแน่เนาะแต่ว่าพืชผักของเพิ่นนี่ก็บ่ได้อ่ามีพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดน้องหน่าฮะ <laughs> อ่าจังไดก็พันดีเด้อมื้อนี้เด้อ โอเคโอเคโอเค โดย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 ก็คือสิแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเพิ่นสู่ต่อไปพี่น้องอ่าความลำบากของคนเฮาเนาะก็แตกต่างกันไปพี่น้องแต่ก็ในครอบครัวของเพิ่นเนาะ ก็จะเป็นเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าบ่มีอยู่ไม่กินพี่น้อง ก็ เห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นสู่ต่อไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ สิ่งที่ว่าอ่าขัดสนในครอบครัวของเพิ่นก็จะเป็นเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะพ่อพี่น้อง อ๋อก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสงสารเพิ่นพี่น้องสงสารเพิ่นเนาะอ่าอยากช่วยเรื่องอะไรข้าวน้ำซ้ำปลาพี่น้องเอ้ยก็สามารถอ่าติดต่อมาหาบ่จิตทางเฟซทางไลน์ได้เด้อพี่น้องเด้อบ่จิตก็อ่าพร้อมเนาะสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บ่จิตอ่า ก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมอ่าและให้กำลังใจบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตน่ะอ่าได้เอาเงินเนาะจำนวนอ่าหนึ่งพี่น้องเอ้ยให้กับมา เอื้อยเพิ่นเนาะก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องก็เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นก็อยู่ประเทศไต้หวันเพิ่นเด้เนาะพ่อพี่น้องอ่าจังใดก็ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้บ่จิตช่วยเหลือครอบครัวอ่าเบื้องต้นพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะที่ว่าเพิ่นมีอ่าน้ำใจพี่น้องเอ้ยเอื้อเพื่อเพื่อเพเนาะช่วยเหลืออ่าครอบครัวตกทุกข์ได้ยากพี่น้องเอ้ยอ่าก็ขอให้เพิ่นอ่าทำหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเนาะไปมาทางไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคได้พี่น้องจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อตอนนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี